สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำยำขนมจีนนะคะ อันนี้ใช้ขนมจีนครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องก็จะมีถั่วฝักยาวเนาะ พริกสดนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่ง หมูยอ แล้วมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ถั่วพูนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ อ่า แล้วก็จะมีของเราจะใส่หมูสับด้วยนะคะ แน่นอนก็คือต้องมีปลาทู ปลาทูนี้จะมันมากเลย เป็นปลาโป๊ะ เขาเรียกปลาโป๊ะนะ เออ มันแล้วก็อร่อยมาก และเนื้อนิ่มแล้วก็จืดดีนะคะ ส่วนผสมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ อืม ที่แน่ๆต้องมีน้ำปลาร้าเนาะ อ่า ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปก่อนค่ะ น้ำปลาร้าก็แล้วแต่ใครจะต้มเองหรือใครจะซื้อก็แล้วแต่ของเราอะซื้อยี่ห้อนี้ ต้มสุกของของแม่บุญล้ำนะคะ อ่า ของแม่บุญล้ำ แล้วเราก็จะใส่พริกเข้าไป ในสูตรนี้ของเรานี่จะมีพริกป่นด้วยนะคะ ทุกคนมีพริกป่นด้วย อืม แต่ก็จะมีพริกสดด้วยนะ ไม่มีน้ำมะขามเปียกนะคะ ไม่ใส่นะ เราจะใช้น้ำมะนาวนะคะ ค่ะ พริกป่นนะคะ เราก็จะใช้ประมาณนี้ อ่า หนึ่งช้อนนะคะ ถ้าใครชอบแบบรสจัดเผ็ดมากก็จัดได้เลยนะ ไม่ได้มีสูตรตายตัว ที่เรามาแบ่งปันเพราะว่าบางคนเขาอาจจะยังไม่รู้เนาะว่าต้องทำยังไงเลยนี่น้ำมะนาวนะคะ เราสามารถที่จะทำขายได้ด้วยนะ อืม เราสามารถทำขายได้ หมูเราก็เอาไปรวนโดยการที่ใส่น้ำน้อยๆหน่อย น้ำแบบพอให้มันแบบขลุกขลิกอะเนาะ อืม แล้วเราก็ชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง ก็เอาตามชอบเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครจะทำขายนะ แนะนำเลยว่าให้เราอะทำแบบเป็น เป็นเซตๆนะคะ เราไม่ต้องเติมอะไรอีกเลย คือใส่นี้เท่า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 นี้เราแบบจัดเตรียมสูตรเราไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวนี้เขาก็ขายราคาสูงพอสมควรนะคะ นี่ค่ะ อืม เนี่ยได้ละ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ขนมจีน อืม ใส่ขนมจีนเข้าไปนะคะ ขนมจีนน่าจะต้องบี้นิดนึงเนาะ ฉีกนิดนึง นี่ไม่ได้ฉีกตัดเลย นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ผักทีหลัง รอให้ขนมจีนเนี่ยเข้าคลุกเคล้าขนมจีนให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวนี้ทำขายก็ได้นะ ทำขายก็ดีเลยแหละ เนาะ ยุคตอนนี้ก็คือว่าต้องทำอ่ะ มีอะไรก็ต้องทำ ถึงจะมี โรคภัยไข้เจ็บอะไรมากมายไม่ปลอดภัย แต่ทุกคนก็ยังต้องกินใช่ไหม เนี่ยค่ะ สีสันสวยงามเลยเห็นไหมคะ ถ้าเราใส่พริกสดเข้าไปเนี่ยสีมันจะสวยด้วยนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ใส่เครื่อง ลงไปเลย นะคะ เครื่องเคียงต่างๆใส่ลงไปเลย ยกเว้นปลาทูอย่าเพิ่งใส่นะคะ ยกเว้นปลาทู น่ากินไหม น่ากินมากๆเลย ขอให้เราเตรียมเครื่องให้พร้อมก่อน แล้วเราก็มาลงมือคลุก คลุกเสร็จแล้วก็กินเลย จบเลยเนาะ ใครจะมีเครื่องเคียงเป็น เป็นกะหล่ำก็ได้ นะ เป็นผักขาวก็ได้ ก็แล้วแต่เนาะ อืม นี่เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ปลาทู นี่ค่ะ เสร็จแล้วมีไข่ต้มนิดนึง เป็นไง ใช้เวลา ห้า นาทีเอง ในการคลุกเคล้าเตรียมทานได้เลย แต่เราต้องเตรียมเนาะ ถ้าเราจะทำขายเราก็คงต้องจัดเตรียมอะไรทุกอย่างให้พร้อม แล้วก็จัดเป็นเซตจัดเป็นสูตรของเราเลย โดยที่เราไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ย คือตักอันนั้นกี่ช้อนกี่ช้อน กี่ทัพพีอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็ใส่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 แล้วจบเลย นี่คืออร่อยแล้วอะไรเงี้ย อืมแต่ที่แน่คือว่าเราก็ต้องมีสูตรนะคะ มีสูตร ก็เครื่องปรุงมีแค่นี้แหละ ไม่ได้เยอะเลย เนาะ ออกมาอร่อยเลยนะคะ ฝากไว้นะคะ หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวไปอร่อยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ